สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวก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 ทุกช่วงเวลานะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับ ยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ เอาละค่ะ ใครที่อยากดูดวงนะคะ ก็ add ไลน์นี้นะคะ ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้นะคะ เราก็เลยทำชื่อ random ตั้งชื่อ random ว่าทรัพย์สิน อันบริสุทธิ์นะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะมอบให้คุณเพื่อมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นคือสิ่งใด ทรัพย์สินอันบริสุทธิ์นะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้คุณณช่วงเวลานี้เพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นคืออะไรนะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะนะคะ เรามาขอสับไพ่ก่อนนะคะ ทรัพย์สินอันบริสุทธิ์นะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะมอบให้คุณณช่วงเวลานี้เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณดีขึ้น คือสิ่งใดคะนะคะ คือสิ่งใดนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทรัพย์สินอันบริสุทธิ์นี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ขอสับไพ่อีกนิดนึงนะคะ ไพ่ยังไม่แตกออกจากกันนะคะ มาค่ะนะคะ ขอดูเปิดนะคะ ทรัพย์สินใดที่คุณ กำลังจะเดินออกทรัพย์สินนี้คือทรัพย์สินแห่งความสุขค่ะ และทรัพย์สินทางด้านการงาน นั่นเองนะคะ บางทีคุณกำลังจะนะคะ หลุดพ้นออกจากจุด passion บางทีคุณหมดจาก passion ในเรื่อง นะคะ การงาน บางทีคุณอาจจะไปได้งานใหม่ ก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ Six of Wands นั่นเองนะคะ งานใหม่ๆนะคะ คุณจะได้การรับชื่นชมนะคะ ได้ตำแหน่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทรัพย์อันบริสุทธิ์ที่คุณจะได้นะคะ ท่านบอกว่าจะเป็นงานคุณจะได้หลุดพ้นออกนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจาก passion ที่คุณไม่ชอบ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในสายตานะคะของท่าน คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าค่ะ ฝึกพัฒนาตัวเอง คุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมนั่นเองนะคะ คุณกำลังจะเดินออกไปจากความอ่อมความยมความอะไรของคุณก็ไม่รู้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือ6ดาบนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อนะคะ หนึ่งดาบแล้วสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไม่ว่าจะการลงมือทำธุรกิจใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความสำเร็จครั้งนี้เป็นความสำเร็จที่กว่ามันจะสำเร็จได้มาถึงจุดนี้มันจะทำให้คุณมีความภาคภูมิใจในตัวของคุณเองนั่นเองค่ะนะคะแล้วไงต่อคะนะคะหนึ่งดาบคือความสำเร็จคือชัยชนะ ที่มีคุณเท่านั้นนะคะที่จะสำเร็จได้นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะสิ่งที่คุณปรารถนามันจะสำเร็จค่ะ ความสุข เก้าถ้วยนั่นเองนะคะเก้าถ้วยคือความสุขนะคะความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบริวารไปด้วยครอบครัวนะคะแล้วไงต่อคะนี่คือเก้าถ้วยสุขแบบจุกๆสุขแบบเหลือๆสุขแบบล้นๆนั่นเองค่ะนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อนะคะขออนุญาตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์มาช่วยเปิดขอองค์พ่อพิฆเนศมาช่วยเปิดด้วยนะคะ การงานทรัพย์สมบัติอันบริสุทธิ์งานของคุณก็จะเฟื่องฟูแปดไม้เท้านะคะการงานของคุณจะพุ่งทะยานมากเลยความสำเร็จเข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองมันเกิดจากการพัฒนาตัวคุณเองนั่นเองนะคะเกิดจากการพัฒนาตัวของคุณเมื่อคุณพัฒนาคุณเรียนรู้คุณไม่มีคำว่าเอ้ยฉันอายุเท่านี้แล้วฉันไม่อยากทำหรอกไม่ค่ะคุณพัฒนาไปเถอะค่ะเพราะสมัยนี้โลกโซเชียลใครก็ขายของได้ใครก็ทำอะไรได้ค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาฟ้าเปิดสำหรับคุณนี่คือไฮโรแพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จื้อกงใช่ไหมคะหรืออะไรคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหยินหยางความยุติธรรมคุณวางตัวไปแล้วในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีที่โจโฉพูดนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยทุกคนทุกคนตัวของคุณการงานของคุณนับจากนี้นะคะราชินีถือไม้เท้าคุณไปไหนคุณจะเฉิดฉายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเดินคุณจะมีการเข้าสังคมเจรจาพาทีติดต่อธุรกิจการงานไม่ว่าเหนือใต้ออกตกในประเทศต่างประเทศคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างกายคุณเสมอ ทรัพย์อันบริสุทธิ์ที่คุณจะได้นี้คือการงานค่ะคือตำแหน่งงานที่ใหญ่บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองบางคนเป็นหัวหน้าบางคนนะคะ ทำงานฟรีแลนซ์ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินอันบริสุทธิ์นี้เกิดจากการทำงานของคุณค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะแล้วท่านอยากบอกอะไรคะ ทรัพย์สินที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นก็คือตำแหน่งงานใหม่ๆ โอกาสขยับขยายสาขางานที่การพัฒนาของคุณเกิดจากการพัฒนาและการ เรียนรู้ต่อยอดของคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นั่นเองนะคะ โชคชะตามา ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คือฮ่องเต้ นี่คือจินซีฮ่องเต้ นั่นเอง The Emperor บางคนคุณจะได้ต่อยอดธุรกิจกับคนต่างชาติ จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ บางท่านนะคะทำวีซ่าทำพาสปอร์ตได้เลย นั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะเชื่อมต่อกับชาวต่างชาตินะคะ บางคนนะคะจะได้เจ้านายเป็นชาวต่างชาติ บางคนก็จะได้ถ้าเป็น ผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ ทรัพย์สมบัตินะคะ อันบริสุทธิ์ของคุณจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณให้คุณรวยรวยรวยเหมือนฮ่องเต้นะคะ ฮ่องเต้ใส่เครื่องแพรนี่คือสีทองมังกรทองนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ Hermit นะคะ เรียนรู้ศึกษา Hermit นะคะ คือการอยู่คนเดียวแล้วก็เรียนรู้ เมื่อคุณอยู่คนเดียวสติคุณจะมีเยอะ แต่ถ้าคุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการโต้แย้งใช่ไหมคะ ลองดูนะคะว่าการอยู่คนเดียวมันจะทำให้คุณนึกอะไร create อะไรออกมาได้ดีกว่าการรวมกลุ่มกับเพื่อนนะคะ แต่เมื่อคุณคิดออกแล้วคุณค่อยเข้าไปที่ประชุมนั่นเองนะคะ The Hermit ค่ะนะคะ เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยากเก่ง อย่าหยุดพัฒนานะคะ นี่คือสมบัติอันล้ำค่านั่นเองค่ะ Page of Swords โอ้ย Page of Wands นับจากนี้การงานของคุณนะคะ จะก้าวหน้าจะทะยานไปข้างหน้าเลยค่ะ นี่คือทรัพย์สินอันบริสุทธิ์ของคุณ เงินก็จะหลั่งไหลมานั่นเองนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ นี่คือเด็กถือไม้เท้า การงานของคุณ นะคะ มันจะพุ่งทะยานมากนะคะ คุณจะทำอะไรนับจากนี้ สิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ Six ขอบคุณค่ะ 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 ใครที่หวังเรื่องงานเราบอกเลยนะคะ งานมาเต็มๆนะคะ ชื่อเสียงเรื่องงานจะโด่งดังมากๆเลยค่ะ นี่คือทรัพย์สินที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้ การงานของคุณจะเป็นที่เลื่องลือจะเป็นที่รู้จักสินค้าของคุณนะคะ จะเป็นที่ชื่นชอบและโด่งดัง ผลงานของคุณโปรเจกต์ของคุณจะได้รับความชื่นชมจากกลุ่มของคุณจากหน่วยงานจากองค์กรภายในหรือภายนอกต่างๆ ที่คุณปรารถนามันถึงเวลาแล้วค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาเปลี่ยน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากมอบให้คุณคือการงาน แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปทั้งชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ขอแม่หมอสับไพ่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแม่หมอสับไพ่ก่อนนะ ทุกคนเตรียมตัวคืนวันเพ็ญเดือน12น้ำตลอด <laughs> นี่คือความสุขจิบน้ำชาเบาๆบางคนจะได้เจอคู่รักนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานความรักคู่รักให้คุณเป็นคู่เดสตินีที่มาเจอกัน ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่โอ้หล่อรวยมากนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกล แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชีวิตครอบครัวคุณนับจากนี้จะไม่มีความอ่อมความยมจะไม่มีความทุกข์เข้ามาในบ้านอีกแล้วค่ะ ทุกคนจ๋านับจากนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่โอ้โหเป็นสาวมั่นมีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนสวยเลิศ perfect เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 ทุกคนทุกคนพระอาทิตย์10ดวงพระอาทิตย์10ดวงนี่คือแสงสว่างนี่คือสิทรัพย์สมบัติอันบริสุทธิ์ที่คุณจะได้รับและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้เจิดจรัสเหมือนดวงพระอาทิตย์10ดวงนั่นเองนะคะชีวิตคุณจะเฉิดฉายเหมือนพระอาทิตย์10ดวง ในโลกนี้ไม่มีพระอาทิตย์10ดวงแต่คุณนี่แหละจะได้เจอพระอาทิตย์10ดวงนั่นเองโอ้ยทุกคนเราดีใจกับทุกคนมากเลยนะคะ <laughs> ทุกคน เรารู้แล้วว่าบางคนอ่ะไม่ชอบเสียงเราเพราะว่าเวลาเราทำเสียงเล็กเสียงน้อย ขออนุญาตขำนะคะทุกคน ทุกคนนะคะแล้วก็จัสติกนะคะนับจากนี้มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว นะคะคุณจะได้มันจะความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันถึงเวลานั่นเองนะคะความเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะทรัพย์สินอันบริสุทธิ์ที่คุณจะได้รับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากมอบให้คุณก็คือการงานจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณความอุดมสมบูรณ์เดอะซันความสำเร็จในชีวิตนะคะจัสติกคือความยุติธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผลักนะคะให้คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั่นเองค่ะ ลุ้นนะคะทุกคน อัศวินถือนะคะอัศวินถือเหรียญนะคะการเงินก็เข้ามาค่ะการเงินก็เข้ามานี่คือนะคะอัศวินถือเหรียญไม่ว่าคุณจะตอนนี้คุณนะคะชีวิตคุณนับจากนี้จะมีการลงทุนนำเงินไปลงทุนหรือว่าบางคนกำลังคิดจะนำเงินไปทำต่อยอดทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเทรดการอะไรก็ได้นะคะแล้วไงต่อคะ แม่หมอเงียบ <laughs> ทุกคนถ้าบางคนจะนำเงินไปสร้างธุรกิจใหม่ๆนะคะนี่คือธุรกิจใหม่บางคนจะได้งานใหม่ได้สินค้าใหม่ๆได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณปรารถนานั่นเองทรัพย์สินอันบริสุทธิ์ที่คุณจะได้เราบอกเลยว่าการงานมาพุ่งมากนะคะมาพุ่งจริงๆคุณจะได้รับจนคุณบอกว่าเฮ้ยใช่เหรอ ทุกคน5เหรียญค่ะ5เหรียญความขาดแคลนนะคะความขาดแคลนคุณก็จะหายไปคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเพราะการงานเข้ามาแล้วนับจากนี้ความขาดแคลนจะหายไปนั่นเองนะคะใช่หรือไม่นะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวของคุณทุกคนเลยนะคะมาช่วยกันเปิดนะคะ โอ้นะคะ แต่มันก็จะยุ่งนิดนึงนะคะยุ่งนิดนึงนะคะ9ไม้เท้าค่ะนะคะ9ไม้เท้านั่นเองนะคะมันจะยุ่งบางคนนะคะ จะเจอปัญหานะคะจะเจอปัญหาว่าเรื่องงานนะคะเรื่องงานหนักพองานหนักแล้วก็จะรู้สึกท้อแท้กับชีวิตนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะเขาจะหลุดพ้นไหมคะนะคะ การงานนะคะแล้วก็การเงินนะคะกำลังเดินออก The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะการงานที่มันหนักหน่วงนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับและช่วงเวลานี้เตรียมเปลี่ยนผ่านกับชีวิตนะคะความขาดแคลนและนะคะและการงานที่บางทีคุณกำลังจะลาออกจากงานคุณหมด passion จากงานนั้นแล้วและการเงินนะคะ The Tower คือการจบเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะนะคะเตรียมตัวรับได้เลยเตรียมตัวรับอะไรคะนะคะเตรียมตัวรับอะไรคะทรัพย์สินอันบริสุทธิ์คุณเตรียมตัวรับนะคะได้เลยนะคะอันนี้คือที่ผ่านมา อยู่กับตัวเองนะคะ High Priestess นะคะเมื่อเจออะไรที่หนักๆเข้ามาถาโถมช่วงนี้มันเป็นการเปลี่ยนผ่านแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะเตรียมตัวนะคะเปลี่ยนผ่านชีวิตนะคะตั้งใจเมื่อเจออะไรที่มันดิ่งสุดให้ลุกขึ้นมาตั้งสติให้ได้แล้วบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโอกาสใหม่ๆฉันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะ โอ้นะคะ ความผิดหวังเสียใจนะคะความผิดหวังเสียใจมันกำลังจะจบลงนะคะปัญหาที่รุมเร้าไม่ว่าการเงินการงานอุปสรรคครอบครัวนะคะที่มีประเดกระดังเข้ามาทั้งการงานก็จะออกจากงานบางคนออกจากงานแล้วมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาครอบครัวรุมเร้าให้ลุกขึ้นสู้นะคะอย่าอ่อมอย่ายมนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินที่มีนะคะที่ท่านมาบอกคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาค่ะ นะคะแล้วคุณจะมีเงินเก็บแล้วเงินจะเข้ามาหาคุณนะคะตอนนี้นะคะมัธยัสถ์เรื่องเงินไว้ก่อนอีกไม่นานนะคะแสงสว่างพระอาทิตย์จะเจิดจรัสนะคะนี่คือตัวตนของคุณณช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะแล้วไงต่อคะนะคะ ขอไพ่ปิดจบหน่อยค่ะนะคะ นะคะ The Fool ความเป็นอิสระนะคะคุณเป็นคนเก่งนะเดี๋ยวคุณจะได้หลุดพ้นแน่นอน The Fool ก็คือความเป็นอิสระได้หลุดพ้นจากความขาดแคลนได้หลุดพ้นจากนะคะ ก้าวไม้เท้าเพราะมันขึ้น The Tower แล้วนั่นเองนะคะบางคนจะได้ออกจากงาน นะคะบางคนธุรกิจจะถึงขนาดแป๊กเลยค่ะ แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะคุณจะได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะนะคะเพราะมันขึ้น The Tower ขนาดนี้นะคะความขาดแคลนก็จะหลุดพ้นนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะขอไพ่ปิดจบได้ไหมคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะออกแปดดาบนั่นเองนะคะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะชีวิตคุณมันเจอมาหนักแล้วนั่นเองนะคะมันเจอมาหนักมากๆนะคะตอนนี้คุณเป็นผู้ตั้งรับกับอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะแล้วไงต่อคะ The Death มันจบแล้วค่ะ The Tower และ The Death ไพ่ออกมาย้ำเตือนว่าอีกไม่นานคุณจะได้เจอนะคะจุดจบคือได้ล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเกิดเป็นสิ่งที่ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้นี่คือช่วงนี้คุณต้องกำลังเปลี่ยนผ่านชีวิต The Death คุณจะคลายล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปัญหาที่อึดอัดต่างๆนะคะชีวิตของคุณมันกำลังจะจบลงชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นอย่าอ่อมอย่ายมนะคะนี่ไพ่ออกมาเตือนว่า นะคะความขาดแคลนของคุณจะหมดไปปัญหาที่รุมเร้านะคะคุณจะได้เป็นรับเป็นอิสระไม่เกินนะคะไม่เกิน ไม่เกิน อย่างช้าสุด 5 สัปดาห์ อย่างเร็วสุด 5 สัปดาห์นะคะ อย่างช้าสุดก็ ปีใหม่ค่ะ อย่างช้าสุดก็ปีใหม่นะคะ ชีวิตของคุณจะได้หลุดพ้น แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลอง น่าจะปีใหม่อะค่ะ เพราะมันขึ้น The Death ด้วย The Tower The Death ชีวิตใหม่ๆกำลังจะหลุดนะคะ เพราะศูนย์นะคะศูนย์นะคะ The Death นะคะ เนี่ยค่ะ The Death The Death ก็คือปีใหม่นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ เนี่ยค่ะนะคะ ปีใหม่หลังปีใหม่นะคะ ชีวิตของคุณจะได้รับการหลุดพ้นแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเฉลิมฉลอง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานี่คือทรัพย์สมบัติที่คุณจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ช่วงนี้คุณกำลังจะเดินผ่านตรงนี้นะคะ ชีวิตของคุณงานใหม่คุณก็จะได้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนออกจาก สิ่งอะไรก็ตามนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้ว เตรียมตัวรับความสุขทรัพย์สมบัติได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ